ว้าวในที่สุดนะฮะ collab ใหม่ก็มาอีกแล้วนะฮะ rov X DC Comic ของเรานั่นเอง จะเป็นฮีโร่ประเภทไหนฮีโร่ตัวไหนเนี่ยแล้วเปิดวันไหนเนี่ยเข้ามาเนี่ยคลิปนี้มีคำตอบนะฮะไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะทุกคน ROV collab กับวันพันแมนเนี่ยจะมาเปิดซุ่มหรือว่าเปิดขายวันไหน พี่ปักมีบอกอย่างละเอียด และที่สำคัญที่สุด skin ใหม่น้อง Sinestrea Mid Wave เนี่ยเปิดในราคากี่คูปอง เปิดสุ่มหรือเปล่าวันไหนที่จะมาเปิดขายสะสมคูปองในคลิปนี้มีอธิบายอย่างละเอียด แต่แล้วนะฮะตอนนี้กิจกรรมใหม่แก้บั๊กก็เข้ามาในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครสงสัยกันบ้างเอ่ยอะฮะว่าคริสต์มาสเนี่ย map เนี่ยเป็นยังไงคลิปนี้มีให้ดูอย่างชัดเจน ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับ ไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ก่อนที่จะไปดูกิจกรรมใหม่นะฮะพี่พักมีทรงผมใหม่ ๆ ให้ดูฮะ <laughs> เป็นอะไรที่แม่งเอาพระเอกมาค่ะเอาพระรองมาเทไม่พอนะทุกคนเขาเอาตัววันพันแมนหรือว่าไซตามโมะของเราเนี่ยหรือว่าปลาตามะจากคลิปที่แล้วนะฮะ <laughs> แบบว่าอ่าหมอปลา X R O V หรือว่า X saitama อะไรแบบเนี้ยอีซึ่งเอามาเปิดขายแบบทรงผมด้วยทุกคนดูดิอันนี้คือไซตามะเนี่ยแจกฟรีนะฮะแต่ทรงผมเนี่ยน่าจะเอามาเปิดขายนะ ผมเนี่ยมีทั้งสีรุ้ง สีแดง สีเขียวแล้วมีผมแบบสีทองทองเหมือนหัวขี้ตั้งอยู่ทุกคนดูดิไอ้นี่ไม่ได้บูลลี่ใครนะถ้าใครทำแต่ว่าเน้นตลกอะทุกคน แล้วมีเว้นนักดำน้ำด้วยนะฮะตามภาพด้านล่างนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่แบบถ้าเข้ามาในเซิร์ฟไทยจริงๆนะฮะแน่นอนนะฮะแตกระเบิดระเบิดเลย แล้วเอาพระเอกมาฆ่าแบบน่าเกลียดอย่างเกลียดเลย
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม RoV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลย Frong Shop เพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ทุกคนจำได้ไหมฮะว่านี่คือเปอร์เซ็นต์ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ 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 แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่พักขอถามในส่วนนี้หน่อยของตัวเองเนี่ยหรือว่าของน้องๆทั้งหลายหรือว่าพี่ๆพี่ๆเนื้อเนื้อเพื่อนเพื่อนอะไรเนี่ย <laughs> มีส่วนลดเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่คอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยอยากรู้ว่าลดเท่ากันหรือเปล่า เพราะว่าจากหน้าตัวเกมหน้าปกนี้นะฮะเขาได้แจ้งว่ามีโอกาสลดได้สูงสุดถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยดังนั้นเนี่ยมันไม่เท่ากันหรือเปล่า จึงทำให้พี่ปักตั้งข้อสงสัยว่านี่เราสามารถส่งของขวัญหรือว่าขอของขวัญจากเพื่อนได้ด้วยนะฮะแล้วมันเป็นส่วนลดด้วยในการขอหรือว่าการส่งให้เพื่อนเนี่ยปกติฟลอเรนติโนอยู่ที่เจ็ดร้อยสิบคูปองใช่ไหมแต่มันลดของพี่ปักนะของพี่ปักอยู่ที่สองร้อยห้าสิบห้าคูปองหรือว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรายังทั้งขอและทั้งส่งให้เพื่อนด้วยเหมือนพี่ปักเนี่ยตอนนี้อะขอไปที่อาย่าอยากรู้เหมือนกันว่าย่าเขาจะให้มาหรือเปล่าลองขอไปยูนะไปดูนะทุกคนว่ามันจะให้หรือเปล่า พี่ปักขอไปแล้ว แล้วนี่คือคลิปที่พี่ปักอยากจะถามทุกๆคนมากเลยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไรที่ใครแปลภาษาเวียดนามหรือว่าพิมพ์ถูกเนี่ยกรุณาแปลไว้ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวเราไปอ่านเหมือนเดิมนะฮะแต่สิ่งที่สงสัยคือเหมือนว่ามันจะมีเลขห้าแล้วในภาพเนี่ยมันจะมีจุดเขียวๆอยู่ทั้งหมดห้าจุดใช่ไหมหรือว่ามันจะปรับมาใหม่แบบว่าอย่างเช่นฆ่าตัวมังกรเล็กตายแล้วให้เราเดินเหยียบแต่ละจุดมันจะได้ยี่สิบบาทในเกมแบบนั้นหรือเปล่านะแต่ที่สำคัญที่สุดเลยนี่คือกิจกรรมใหม่ที่ทำการแค่แก้บั๊กนะทุกคนหรือว่าร้านค้าพเนจรของเรานั่นเองเป็นการสุ่มที่เริ่มต้นแค่หนึ่งคูปองเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวสุ่มให้ดูเลยซึ่งไม่ออกอยู่แล้วไว้หนึ่งคูปองเนี่ยไม่มีวันที่จะดวงดีเห็นปะล็อกฮะ การสุ่มเนี่ยถ้าเอาไปคุ้มเนี่ยจะต้องได้ธาตุแห่งไฟนะฮะซึ่งมันจะมี skin ของซานิสอยู่ด้วยนะฮะเป็น skin ซานิส rare ไอตัวนี้นะแต่ไว้เนี่ยได้ถาวรแต่เนี่ยได้เป็นเช่าแค่นั้นเองด้านขวาเนี่ยพี่ปักคิดว่าไม่ค่อยคุ้มนะฮะเพราะว่ามันเป็นการที่แบบว่า มันเอามาลดราคาบ่อยอ่ะทุกคนแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยนะฮะร้านค้าพเนจรเอาพูดตรงๆอย่างน่าเกลียดเลยนะฮะมาแก้บั๊กวันสุดท้ายไม่พอร้านค้าพเนจรเองก็แบบอือหือนี่ยี่สิบเก้าวันสุดท้ายแล้วนี่คือราคาคูปองที่ออกนะฮะก็คิดดูเอาเองกันแล้วกันว่าสุ่มกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะคุ้มที่สุดเปอร์เซ็นต์ในการได้ฮีโร่อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหท่าเต้นโอ้โหไม่การันตีอะไรเลยอะฮะ ตอนนี้นะฮะข่าวดังแห่ง TikToker หรือว่าข่าวดังทั่วโลกของ ROV ได้ทำการเผยแพร่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนรู้หรือเปล่าว่าใครเป็นเมียของโจ๊กเกอร์ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วฮะทุกคนตามภาพที่เราได้เห็นนะฮะนี่คือการประกาศและก็คลิปพื้นหลังเนี่ยสามารถไปดูกันได้ด้วยนะฮะใน App Store ของตัวไอโฟนนั่นเองนะฮะเขาได้ประกาศในตัวเกมไว้เอาง่ายๆนะพี่ปักสรุปได้ประมาณว่าจะมีฮีโร่ประเภท ดี ซี หรือว่า collab ดี ซี เข้ามาใหม่มีชื่อฮีโร่ตัวนี้ว่า HarleyQuinn นั่นเองนะฮะหรือว่า HarleyQuinn Hammer ซึ่งนางเนี่ยจะถือค้อนไว้ในมืออย่างแน่นอนแล้วทุกคนเนี่ยคงจะสงสัยว่านางเข้าวันไหนนะฮะจากคำอธิบายภาษาอังกฤษจะเข้าในเดือน December หรือว่าเดือนหน้าของเรานั่นเองนะครับพร้อมกับไอตัวโอ้โห extra skin น่าจะเป็น skin เสริมนะทุกคนอะไรต่างๆเยอะแยะอย่างแน่นอนนะฮะไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะจากรูปต่อไปนี่คือการ collab เรียบร้อยนะฮะของเหรียญควัน เอ โอ วี หรือว่าน่าจะเป็น rov เวียดนามนะฮะ เอ็กซ์ ดี ซี ภาพพื้นหลังเนี่ยเราจะสังเกตได้อย่างชัดเจนนี่คือ HarleyQuinn นั่นเองนะครับนี่นี่คือการ collab นะฮะอันนี้เป็นแค่คลิปที่เอาอันอื่นมาตัดต่อใส่เรื่อยๆนะทุกคนไม่ใช่ตัว HarleyQuinn จริงๆใน ROV แต่ทำให้เราเนี่ยนึกภาพออกใช่ไหมว่า HarleyQuinn เนี่ยมีรูปลักษณ์ลักษณะยังไงน้องเนี่ยจะออกบ้าๆแต่ในอดีตถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน้องเคยเป็นหมอที่รักษาตัวโจ๊กเกอร์มาก่อนใช่ไหมครับและยังมีอีกคลิปเสริมหนึ่งฮะนี่คือคลิปเสริมอีกหนึ่งคลิปที่ออกมาเพื่อยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะเข้ามาในอ่าสิบสอง นี่คือเดือน สิบสอง หรือเปล่าหรือว่าเดือนหน้ากันแน่เนี่ยพี่ปักไม่แน่ใจนะแต่มันเขียนว่า December นี่คือรูปภาพของ HarleyQuinn นั่นเองนะฮะอย่างชัดเจนน้องจะเป็นสหายสายบ้าหาทุกคนเหมือนพี่ปักอ่ะอื้อ แล้วนี่คือรูป HarleyQuinn ถือค้อนพี่ปักคิดว่าน่าจะเป็นรูปหรือว่าเป็น skin ตัวนี้นะฮะพี่ปักคิดว่าน่าจะเป็นฮีโร่เข้ามาในเซิร์ฟเลยนะฮะไม่ใช่เป็น skin เสริมน่าจะเป็นฮีโร่ของ ดี ซี เข้ามาในเซิร์ฟ เออความรักเข้ามาแปะที่ใบหน้าปัดออกเลยแล้วกันน่าจะได้สวยยิ่งขึ้นนะ ซึ่งจากรูปภาพนะฮะทำให้เรารู้อย่างชัดเจนนี่คือ rov ทางตัวเวียดนามของเขานะฮะได้ประกาศได้ทำการขายตัว skin ใหม่อย่าง Mid Wave ตัว Sinestrea เนี่ยที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง หลายคนคงจะมีคำถามมาที่หน้าพี่ปักเลยใช่ไหมฮะว่าแล้วไทยล่ะพี่ปักประกาศขายกี่คูปองแน่นอนฮะจากการแข่งขันเมื่อวานตอนเช้านะฮะพี่ปักได้ไปดูแล้วหลายๆคนเนี่ยได้ไปดูแคปไว้อย่างแน่นอนฮะ rov ได้ประกาศขายตัว skin ใหม่ของน้อง Sinestrea ที่มีชื่อว่า Dark Current Sinestrea หรือว่าน่าจะเป็นอากระแสความมืดอะไรแบบนี้หรือเปล่าถ้าแปลผิดขออภัยนะครับเพียงราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นซึ่งน้องเนี่ยมาขายในราคาเดียวกับน้องเยน่าราคานี้เลยพี่ปักคิดว่าใครจะมีคูปองเหลือเนี่ยก็ซื้อเก็บไว้ได้นะฮะแต่จากภาพเดิมนะฮะระยะเวลาจะเปิดขายตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมหรือว่าสิ้นเดือนนี้จนถึง สิบสาม พฤศจิกายนเดือนหน้า สามสิบเอ็ด สิบสาม สลับเลขแค่นั้นเองฮะ จี เอ็ม ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะนี่คือรูปหลุด skin ใหม่ที่เราได้เห็นเอฟเฟกต์ที่ถูกการเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนของ rov x opm หรือว่า วันพั้นแมน นั่นเองนะฮะภาพด้านบนเนี่ยจะเป็น G-Not ในการใช้ ulti เราสังเกตได้ดีนะฮะมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มมาด้วยและภาพด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นน้องทัตสึมากิใช้ ulti มีเอฟเฟกต์ดวงตาขึ้นมาหลายคนคงจะนึกภาพ ulti ไม่ออกให้เรานึกภาพจาก Sword Art Online นะฮะเวลาคิริตูของเราเนี่ยใช้ ulti มันจะมีหน้าของคิริตูลอยขึ้นมาใช่ไหมนั่นแหละเป็นเอฟเฟกต์ skill อนิเมะนั่นเองนะฮะซึ่งนี่คือคลิปเสริมนะฮะที่เวลาน้องเนี่ยทั้งสองกดใช้ ulti จะมีอนิเมะลอยขึ้นมากลางจอนั่นเองเป็นอะไรที่เปิดให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะฮะว่ามีการเปลี่ยนแปลง ulti ไปแล้วนะฮะเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยไปคอมเมนต์เยอะเกินว่าเออ ulti แบบกระโงกกระงากแบบนี้เหรอเอามา collab กับวันพันแมนนะเนี่ยไอ้นี่คือการประกาศจากเซิร์ฟไต้หวันนะฮะว่าน้องเนี่ยจะเข้ามาในวันที่ สอง เดือน สิบเอ็ด มุมซ้ายล่างนะฮะจะเป็น on sale ด้วยซึ่ง on sale เนี่ยน่าจะแปลว่าเอามาขายน่าจะเป็นประเภทนั้นหรือเปล่านะฮะพี่ปักตีความไปอย่างนั้นนะฮะแต่ถ้าเปิดจริงเนี่ยหรือว่าผิดเนี่ยขออภัยด้วยและนี่คือเซิร์ฟไต้หวันเออไม่ใช่ <laughs> นี่จะเป็นเซิร์ฟเวียดนามนะฮะวันที่สองเดือนสิบเอ็ดเหมือนกันนะฮะเอามาขายอืมน่าจะขายนะทุกคนแต่จากภาพตัดไปนะฮะนี่คือภาพหลุดนะฮะทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่ามุมด้านล่างนะฮะมันจะเปิดมาในวันที่สองเดือนสิบเอ็ดตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาจนถึงวันที่ สามสิบ เดือนสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับก็คือเปิดภายในเดือนนั้นเท่านั้นนั่นเองเหมือนกันฮะทัตสึมากิเนี่ยจะเปิดในวันที่ ห้า เดือนสิบเอ็ดตั้งแต่ สิบ สี่นาฬิกาจนถึงวันที่ สามสิบ เดือน สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะซึ่งน่าจะมีจีนอสออกมาขายก่อนและมาทัศมากิมาขายทีหลังหรือเปล่า หรือว่าจีนอสขายและทัศมากิเนี่ยมาสุ่มแบบนั้นหรือเปล่า พอรู้ข่าวมาแว่วๆนะฮะว่าทัศมากิเนี่ยเป็นระดับที่แรงที่สุดในการ collab นี้แล้ว นี่คือรูปหลุดของอีโมจิหรือว่าสติกเกอร์ ในระดับ skin ใหม่ทั้ง ROV collab กับ โอ พี เอ็ม วันพั้นแมน แล้วก็ ROV collab กับ HOK เกมแม่ของ ROV ของเรานะฮะ เกมแม่นะไม่ใช่เกมแม่งอะ <laughs> เหมือนตอนนี้ทุกคนกำลังนึกภาพใช่ไหมว่าทำไม ROV ถึงปรับ patch บ่อยมาก ซึ่งวันนี้ก็มีการปรับมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ ซึ่งมันปรับน่าจะเพราะว่าให้ทันกับ HOK นั่นเองให้อยู่ใน patch เดียวกัน skin collab จะได้มาพร้อมๆกันนั่นเองนะฮะ ทุกคนจำ skin นี้ได้หรือเปล่าว่าน้องเนี่ยมาเปิดขายหรือว่าเปิดกิจกรรมในเดือนวันไหนแน่นอนฮะเขามาทำในกิจกรรมของร้านค้าภายในจอนแต่อยู่ในช่วงของคริสต์มาสนั่นเอง ซึ่งนี่แหละพี่ปักจะให้เราดูนะฮะ จากคลิปเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าน้องนาคอนเนี่ยเดินใน map ใหม่ที่โดนปรับด้วยของขวัญหรือว่าการผูกโบยงต่างๆนานาเป็นเสียงของวันคริสต์มาสดังนั้นนั่นเองนะฮะ ดูนะจากชื่อด้านล่างก็เขียนไว้อย่างชัดเจนว่า ROV Christmas Map ซึ่งแน่นอนฮะว่าถ้าตัวเกมมาแบบนี้จริงๆอ่ะสวยนะฮะ แต่ว่ามันน่าจะปรับให้หิมะเยอะกว่านี้นั่นเอง แล้วอาจจะปรับให้เอฟเฟกต์เนี่ยเยอะกว่านี้ด้วยหรือเปล่าสำหรับคนที่โทรศัพท์ไม่ไม่แรงเหมือนพี่ปังเนี่ยกระตุกหยับกระตุกเยอะแน่นอนเลยสู และนี่คือภาพสรุปต่างๆ นานานะฮะ ใน map ที่ถูกปรับสำหรับ HarleyQuinn เออไม่ใช่ HarleyQuinn เป็นคริสต์มาสของเรานะฮะแล้วแน่นอนนะคลิปถัดไปจากคลิปนี้นะ เราจะมาสอนวิธีการรับ skin ฟรี ultimate skin นี้กัน และ skin ultimate ระดับตัวอื่นด้วยนะฮะ มีเยอะมากเลยที่เขามาแจกอ่ะ แล้วจากรูปเนี่ย สามสิบ ตุลาคมหรือว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย จะมีกิจกรรมในการแจกของรางวัลฟรีจำนวน ยี่สิบ รางวัลนะฮะ ซึ่งจะแจกให้คนดูอย่างเราๆด้วยนะฮะ เริ่มต้นด้วยการไปดูไลฟ์สดสุดพิเศษ ฉลองครบรอบ ห้า ปีของ ROV ซึ่งจะเป็นดาราหรือว่าไลฟ์สดเนี่ยก็จะมีสตรีมเมอร์ ห้า ท่านนะฮะ คุณเนยหรือว่าน้องเนย เอสวีแป้งสามป่องซาวกิดง่าย แล้วก็ไก่หงิดของเรานั่นเองนะครับ อย่าลืมนะฮะ ถ้าอยากได้ skin ฟรีกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนในคลิปนี้ด้วยนะครับ Morning สำหรับคนตื่นเช้าอ้อมีคนเม้นมาว่าพี่ปักเนี่ยไม่อ่านเม้นแน่นอนจากคลิปที่แล้ว อ่านแล้วคนที่บอกว่าอ่าเม้นแรกเม้นที่หนึ่งเม้นที่สองเนี่ยพี่ปักไม่อ่านแน่นอน อ่านนะฮะ โดยฉะนั้นไม่ใช่ว่าเขาพิมพ์ว่าเม้นแรกเม้นที่หนึ่งเม้นที่สองแล้วไม่อ่าน อ่านหมดนะฮะ เพราะว่าเขาเป็นคนเม้นเร็วนั่นเองนะครับ วันนี้ไปแล้วนะฝันดี เออสำหรับคนนอนเช้าใช่ไหมฮะ ไปแล้วบ๊ายบายครับ